ใน เพจแปลแต่แขนหักนะ ช่องก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้ติดตามคลิปต่อไปนะ คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าให้ปรับปรุงยังไง ผมจะปรับปรุงนะ ชื่อเรื่องนะ ชะตา ตามตัวเลขแล้วโชคชะตาถูกกำหนดหมดแล้วไอ้หนุ่ม เจ้าจะเจอเรื่องร้ายภายใน3 วันโอ้ โชคร้ายสัตว์เลย เอ๊ะทำไมล่ะครับ ช่วยอธิบายใจความหน่อยได้ไหมครับ เอาละไอ้หนุ่ม บอกก็วิธีการได้ผลแน่นอน 100% เพียงแค่100 หยวน จ่ายผ่านพร้อมแพรค่าด้วยนะ ไม่มีโทรศัพท์แล้วก็ผมไม่มีตังค์ด้วยครับ ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเงินแล้วเองจะมาทำหาผัวทำไมวะ ร้านค้าไม่ต้องรับคนอย่างเอง ลุงจ๊ะ หนูอยากกิน ผัดไม้น้ำตาล มันก็ต้องแน่นอนสิข้าจะไปเจอหนทางโชคชะตาโดย5 หยวนได้ไง ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก มีแต่เรื่องร้ายมาโดยตลอด โอ้ยโดนน้ำอีกแล้วเห็นไหม ไม่เคยมีเพื่อนทุกอย่าง มันเกิดขึ้นตั้งแต่ผมเป็นเด็ก กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วเหรอจูกถุยลูกไอ้ แม่เก็บของเสร็จแล้ว มาเช็คหน่อยสิว่ามันมีอะไรขาดหายหรือเปล่า พวกเราไม่เคยอาศัยอยู่ในเมืองได้นานเลย ทำไมต้องย้ายอีกล่ะ ไม่ว่าพวกเราไม่ใช่ว่าพวกเราเพิ่งย้ายมาเหรอครับ พวกเราไม่มีทางเลือกนะลูกเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมพวกเราถึงต้องย้ายอยู่ตลอด ไปสู่ที่พวกเราไม่คุ้นเคย และทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่ เฉินเฟย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกต้องร่าเริงเอาไว้นะ ไม่ว่าพวกเราจะไปไหน มันก็ไม่ดีเท่ากับพวกเราอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าพวกเราจะไปไหนพวกเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน นะอะไร ผู้คนมักว่า โชคชะตาถูกกำหนดโดยพระเจ้าถ้าเป็นแบบนั้น ผมจะเป็นคนที่โชคร้ายสุด ในโลกแล้วล่ะ เร็วเข้าเราต้องรีบผ่าตัดโดยด่วน คนเจ็บจำเป็นต้องรีบผ่าตัดเลือดโดยด่วน พยาบาลรีบลดเลือดเขาไว้พยาบาล ผู้บาดเจ็บสติลอย เอาออกซิเจนมาเร็วเอามา แม่แล้วพวกเราจะไปไหนกันครับ ว้า เฮ้ยตกจากเขาเลยนะ หยุดเลือดเร็วเพิ่มออกซิเจนแล้วก็หยุดเลือดเขาไว้ ลม อสูรแปด เจ้านี่มันยังไม่คิดเลยจริง ตายหมดแล้ว มีพลังเวทที่รุนแรงอยู่ในรถแห่งนี้ ทางเลือกเดียวที่จะหยุดได้คือต้องใช้กำลัง โอ้เด็กน้อยเจ้าคงเจ็บมากเลยสินะ คาถาไฟคาถากันน้ำคาถากันไฟ คาถากันปีศาจคาถาปีศาจคาถากระจกเงา ทำไมไม่มีคาถาที่ทำลายไม่ได้ล่ะ รถที่ทำลายไม่ได้ ช่างโอ้อวดจังนะ ใครกันที่เป็นคนเขียน มังกรสาว ข้ารู้แล้ว รถคันนี้มีกลิ่นเหมือนนาง ข้าได้กลิ่นตั้งแต่พันไมล์ กล้ากล้ากล้า ใช่แล้ว ลูกรักของข้า ได้กลิ่นคนแรก หมายถึงอีกานะครับ มันมีเขียนแล้ว ตำราเต๋า อยู่ในรถคันนี้ คนคนนั้น ได้ตายไปแล้ว ตำราต้องปรากฏ เครดิตผู้แปลอยากแปลแต่แขนหักนะครับ เดี๋ยวไปต่อจะไป ผมตัดไปกันเอาละมาอยู่กับ เรื่องเล่าของเทพคามนะฮะ เพจแปลแต่แขนหักนะ โอเค อ่านได้แล้ว ข้าเป็นเพียงแค่ปลาโลมาตัวน้อย ไม่แน่ใจว่าชื่อแค่นี้น้อยชื่อ เฮ้ย เขายังมีชีวิตอยู่ หนุ่มน้อย เจ้าไม่ได้ถือครองตำราใช่ไหม ข้าคิดว่ายังไงล่ะ เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้หลังจากเขา ตายเองแหละ ฆ่าเขา ไม่ได้ ไม่ล่ะ กลัวผิดคำสาบานหรือไง ข้าเป็นต้องใช้เขาเป็นเหยื่อล่อ เหยื่อล่อให้นางออกมา ถ้านางไม่ออกมาล่ะ ถ้างั้นฆ่าเด็กคนนั้นซะ ถ้าเจ้า เขาเจ้าตามนั้น เขาตามเจ้าตามนั้น เราควรไม่ให้เขารู้เรื่องนี้มากกว่า ก็แค่กรงเล็บแค่ความทรงจำของเขา ให้เขาลืมเรื่องทุกอย่าง ทั้งหมด ทุกคนตายทั้งหมดยกเว้นเราคนเดียว เรายังมีชีวิต เท่านั้นแหละที่คิดว่าตัวเองตาย ช่วงชีวิตสั้นๆสำหรับเรา เป็นความตายก็เหมือนนิรันดร์ เด็ก เตียง16เฉินเฟย เพศชายอายุ13น่องขาขวาฉีกขาด กระดูกซี่โครงซ้าย กระดูกต้นแขนแตกหัก กระดูกคอแตกหัก ซี่โครงที่กรามและซี่โครงด้านขวา ไหล่ซ้ายไหล่ขวาฉีกขาด นี่คือโรงพยาบาลงั้นเหรอ กระดูกแขนแตกเป็นเสี่ยง ปลอกถูกจนรั่ว เขายังมีชีวิตอยู่ เจ็บ เจ็บจัง อยู่เฉยๆสิ กระดูกขมับนายยังกระดูกขมับและขากรรไกรของคุณได้รับบาดเจ็บนะ ช่วงเวลา 8:30 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2016 เกิดอะไรขึ้นกัน เราทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้ว่าเรา นี่แหละอะไรวะสถานว่าเป็นชนหนีสันนิษฐานว่าคนชนหนีค้นเพื่ออาจจะเป็นรถบรรทุกใหญ่และหนัก แต่ไม่พบรอยในการชนกันเลยนะ ตัวหนังสือเล็กมากนะครับ อ่านไม่ได้เลย ข้ามไปกันนะ ผมทำให้ไม่ได้ เด็กคนนั้นเขาอาจสมองลั่นกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เขาอาจจะสูญเสียความทรงจำชั่วคราว และซี่โครงและกรามของเขายังหัก แถมกระดูกขมับและกระดูกกรรไกรของเขาฉีกขาดเท่าให้เขาพูดไม่ได้ คุณบอกว่าเขาตอบคำถามเราไม่ได้ ส่งจดหมาย ใช่ นี่หนูน้อยมีของมาส่งให้เธอ แต่เธอไม่มีชื่อระบุไว้ ขอเปิดซองแทนเธอได้ไหม และเราจะให้ตำรวจเข้ามาข้างนอกตรวจสอบว่ายังมีอะไรนะลืมแล้วอะไร ฮ่าฮ่าดูสินะมันคือปากกาหรือว่าปากกาลูกลืมละ ใครกันเสนอที่แกล้งเธอแบบนี้ ก็เพื่ออยู่ว่าถือปากกาได้เนี่ย ฉันจะไว้ว่าให้เธอกระพริบตาข้างหนึ่งแล้วกัน จะต้องรับการผ่าตัดอีก3 ครั้ง อาการ ดีขึ้น ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมอาจจะอาจกระตุกกระตักนะครับ ดีขึ้น ที่เธอจะต้องไปพักแล้วล่ะ ยาแก้ปวดเข็มสุดท้ายแล้วนะของวันนี้ เดี๋ยวนะมึงต่อ1 2 3 4โอ้โห เจ็บจัง โอ้โหหมาเหี้ยอะไรวะเนี่ยตาเขียวโคตรใหญ่อะพ่นไอเป็นน้ำแข็งด้วย เดี๋ยวนะลืมมัน นี่มันตัวหมาตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ยทำไมใหญ่ชิบหายเลย แล้วปากยังเหม็นอีกด้วยโอ้โหย ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ อะไรกันเนี่ยโอ้พระเจ้าน้ำตาสุนัขตัวนี้กำลังร้องไห้ โอ้น้ำตาเข้าปากฉันแล้ว ฉันขยับปากไม่ได้ ฉันกลืนมันลงไปแล้ว อะไรกัน คิดว่าแปล จากแปลแต่แขนหักนะ โอเคแค่นี้นะครับ โยฮูบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะโอเคไม่กดติดตามก็ข้ามมึงเนี่ยจูเล็กด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ปึ๊บ